ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุราษฎร์
เข้าหรือเข้าหรือออก
เข้า
อยากกินอันนี้ ฮะ ร้อน ชื่ออะไรนะนะพี่อิ๋ว ที่เนี่ย วัดวัดบางโทง
เออ
ไปดูเดี๋ยว
นี่วัดเขานาใน
วัดบางโทง รอบแล้วนะ หยิบกันเอง พ่อกับแม่หยิบไปแล้ว
เอาใบผ้ามา เดี๋ยวค่อยๆคลายผ้านะ
เออให้คุณยายช่วย
ครับสาธุนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับเดินทางปลอดภัยครับ
ดูตาเฉย
อ๋อฝั่งนู้นทางนู้นก็ได้แต่ทางนู้นพี่เหมียนตำรวจ
รถกระจก ครับผม เข้ามาแล้ว
เย้ ข้ามไปได้ไปยังไงต่อนะเนาะ
ดื่มลักตาซอยก่อนไหม ห้าบาท เมืองเก่าภูเก็ต หอเกียรติยศร้อยปี ลานชมเมืองภูเก็ต
ควรจะไปอยู่ตรงไหน
ตามมาเร็ว
มาตั้งกล้องเลย โอ้แล้วสั่งยังไงอ่ะ สั่งด้วยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องสั่งเดี๋ยวแม่ไปทำภาพนิ่ง
ฝั่งนี้เนี่ย
เอาพ่อเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวให้เขาด้วย ต่อว่าทั้งหลาย ยางพาราต้นเว
ร้อนมาก และสวยมาก
สุด สุด เสียงธรรมชาติ เสียงดังมาก น่ากินพี่อยู่กินกับแอ้ไหม
เท่าไหร่คะ
เขาอยากกิน signature เป็นโลกอะเป็น earth อะ
วานิลาใส่นี่แล้วกันนะใส่
อืมใส่
เอาใส่ถ้วยแบบนี้นะแม่เนาะกินง่าย
ใส่ถ้วยหมดทุกคนเลยแล้วนะ วานิลา อ่า ไปหาให้แม่ก่อน
แต่พี่ได้ค่ะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ได้กินอ่ะ
สุดยอดไปเลยลองชิมของแม่เถอะ
อืม อร่อย
ชิมชิม
ของเราของ
ขอชิมมั่ง
ของอะไรพี่น่าจะอร่อยกว่าของเรา
นี่อร่อย ไม่ถืออะไรเป็น
ดูเป็นลูกโลบไหม
อีกไม่ได้ถ่ายรูปว่าอีกจริงเลย
เอิร์ธเอิร์ธ
เอาถ่ายก่อนนะงั้น วันนี้ก็น่าจะไปเรียน
อร่อย
อะไรเอิร์ธเอิร์ธวะ สะพานหิน วัดฉลอง
Это вообще не пред- не- невозможно представить.
จะหมดแรงแล้วร้อน กุฏิจำลองหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง
ก็ยังไม่หวั่นเลยเห็นไหม ทางไหนผู้หญิงล่ะ
อยู่นี่ อืม หมดแรงแล้ว เข้าห้องพัก ไหม
ต้องอย่างนั้นแหละ
ไกด์จะพาเราเข้าห้องพักไหม หมดแรง สวมายืนรอละ สวบอกสู้ตาย เรา เราไม่ไหวแล้ว
สวสู้เลยสวไม่ไหวแล้วนะ ไป
แกสวไม่ไหวแล้ว สวไม่ไหวแล้วเข้าห้องพัก ดูหน้าแต่ละคน ถึงแล้วบ้านยะนุดี
อ๋อไม่ใช่มีที่จับเลย
ร้านอะไรกัน
เดี๋ยวดูตาดิ
กันเองสอง
จะนั่งแบบนี้นั่งศาลา
ได้หมด
เออเออ ไปไปนั่งดูเละ
ทอดมันกุ้ง
ไม่ได้กินกุ้งปลาเย็นน้ำปลา
เออ
ไม่จะกินอะไรกันเนี่ย
หม้อหม้อไฟเอาเหรอหม้อไฟมันตั้งหม้อ
รถคน
สภาพมาดูสภาพก่อน ตั้งแต่เท่าไหร่ตีห้า ตั้งแต่ตีห้าจากไหน โมทา
จากโมทา
จากสุราษฎร์
สุราษฎร์พังกระบี่พังงานี่มาถึงไหนแล้วเนี่ยภูเก็ต ภูเก็ต
ขณะนี้เวลา
ร้านอาหารอะไรนะ
กันเอง
กันเองสอง
กันเองสอง ยังร้อนอยู่เลย สามสิบสามสิบเอ็ดรู้สึกเหมือนสามสิบแปด ร้อน
เบื่อไปไหม
กุ้งผัดมะม่วงหิมพานต์
กุ้งมะขาม
กุ้งกุ้งซูซ่า
อืม
กุ้งซูซ่าของแม่
กุ้งซูซ่า
กุ้งมะขามวัดกะปิ
เอ้มากุ้งซูซ่าเหรอ
ก็เขาเขียนว่ากุ้งซูซ่า
เขียนบอกว่ามากิน
ห่อหมก
ที่นี่ ไอ้กุ้งซูซ่า
แล้วเหลือปลาหมึกอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวครอบก่อนถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ทำพิธีเปิด
ขอบคุณค่ะ
โอ้ลองไปได้มาเดี๋ยวตั้งแล้ว
ต้องแบบน้ำต้องอย่าง
เดี๋ยวน้ำดิ
เขาถ่ายตอนกิน ทำไมไม่กิน
ตื่นเลยเจอได้ตื่น เปรี้ยวดี
ว้าย เอาหัวเอเลี่ยนไป
แบ่งกันแบ่งกันแหละ พอหมกอย่าลืมไปกินเด้อ
ห่อหมก